โอเค ตอนนี้ เราเอิ่ม จ่ายวิธีมันเต็มแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวาน อือฮึ เปิดประตู ใช่ เราไม่ต้องกดลืมไปนี่ <coughs> กด กด โอเค นี่ไง นี่ไงไม่เป็นลิ้นแล้ว <coughs> เราต้องรอแปดร้อย มาช้ามาก อืม แล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ <coughs> จนถึงแปดร้อย แล้วเราก็เดินแล้วเราก็อันเอิมนั่นแหละ เอิม เออลืมไปนี่ เราเราซื้อนี่แล้ว ต่อไปก็เอิม นั่นแหละ ลองดูสิ ราคาเท่าไหร่ โอเค ราคาสองพัน เราเห็นได้ไงเนี่ย ใช่ มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้สีสวยมาก อืม ต้องซื้ออัน อันนี้ ดีกว่า ใช่อันนี้มันก็จะเป็นไฟ ใช่ไหม <coughs> เปิดประตู ดู เข้าปุ๊บผลิตเลย <coughs> อือฮึอือฮึ <coughs> โอเค เปิดประตูต่อ
ลูกพี่ยังไม่ขึ้นมาเหรอ ลูกพี่คิงยังไม่ขึ้นมาเหรอ น้องดิ น้องไปไหนดินมหลุดปาก
ไม่รู้
นมหลุดปากแล้วไม่ดูน้องเล
อือฮ
ย
ึ
นมหลุดปากแล้วไม่ดูน้องเลยนะพี่นี่นะ พี่ทำอะไรอยู่วะ อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะ มาแล้วเหรอลูก
อืม
ไปคนกระเป๋าพี่ ได้
สามสอง หนึ่ง เปิด
ดูน้องหน่อยพี่ครับ พี่ครับ ดูน้องหน่อยครับเดี๋ยวแม่ไปใส่เสื้อผ้ากันเดี๋ยว
เจอไปนี่เราเนี่ย เนี่ย เราก็จะแม่แล้วเนี่ย
แล้วฉันจะขนกระเป๋าไปออกข้างนอก
อืม โอเคจะครบสองวันละ อือฮึ จะครบสองพันแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง นิดนึงโอเคครบแล้ว มันเป็นรถ รถ รถมินแน่นอน โอ้ยาวมาก บ๊ายบาย